หมอดูดังผ่าดวงรักอั้มพกส่อแววรีเทิร์นไหมมาฟังกันชัดๆ เมื่อวันที่ 12 มกราคม 66 อาจารย์ชัญญาเปิดไพ่ดูดวงความรักนางเอกซุปตา อั้มพัชราภากับไฮโซพก ประธานวงพรประภาที่เป็นกระแสสนใจอย่างมากที่แฟนๆยังลุ้นทั้งคู่อยู่ ขอให้ตรวจสอบดวงจากไพ่ว่าทั้งคู่มีลุ้นรีเทิร์นหรือไม่ อาจารย์ชัญญาเปิดไพ่สำรับแรกไพ่บอกว่าเขาก้าวไปข้างหน้าไม่มีการถอยหลัง ก้าวไปข้างหน้ามีความเป็นเพื่อน หรือยังมีสังคมที่วนเวียนอยู่ไพ่เดอะคีเป็นไพ่ที่ยังดีอยู่ และมีใบบอกถึงความฉุนเฉียววุ่นวายใจไพ่ที่อีกคนจะไปอีกคนจะดึงเอาไว้ ไพ่ครอบครัวความสนิทสนมอยู่กันเป็นครอบครัว รักใคร่กลมเกลียวกันอย่างที่ผ่านมา ครอบครัวรู้จักกันไพ่ที่มีผู้หญิงแอบจับตาดูจากหน้าไพ่เขาเป็นคนที่แอบเช็คแอบมองคอยส่อง คอยหึงหวง คอยดูพฤติกรรมตลอดเวลาบางทีก็จะเหนื่อยถ้าคบเป็นเพื่อนกันไปจะไปได้เรื่อยๆถ้าเป็นความรักมีสอง ใบนี้ที่ต้องคอยจับผิดหรือคอยระแวงระวังหึงหวงอยู่บ่อยๆก็จะเหนื่อย แต่ในอนาคตก็จะมีการวนกลับมาลักษณะเป็นเพื่อนกันได้อยู่ ก่อนจะเปิดไพ่อีกสำรับไพ่ขึ้นหัวใจโดนทุบต้องเข้มแข็งเข้มแข็งไม่ใช่ครั้งแรกหัวใจปะแล้วปะอีก แกร่งจนเป็นเหล็กไพ่ขึ้นผู้หญิงที่มีความหัวโบราณถือรีโมทควบคุมต้องอยู่ในความควบคุมได้ ไพ่มีเรื่องเศร้าๆขังในความทรงจำเดิมทรงจำเดิมรักใครจะฝังใจกับคนเดิมเรื่องราวเดิมๆจะต้องมีเพื่อนเข้ามาให้ความทุกข์หายไปบ้าง ไพ่ก็ยังดีหากเป็นทิศทางที่เป็นเพื่อนกันจะดียังคงเป็นเพื่อนกันได้ในอนาคต แต่ถ้ายังเป็นแบบเดิมจะวนเวียนกับเรื่องการคอยเช็คแอบดูเรื่องหึงหวงต้องควบคุมประมาณนี้ เปิดไพ่อีกสำรับขึ้นมาอาจารย์ชัญญาบอกว่าไพ่ปิดทองหลังพระถ้าคบกันแบบไม่เปิดตัวจะดีกว่า ไพ่ปิดทองหลังพระผู้หญิงที่เป็นซุปตาต้องคบใครแบบไม่เปิดเผยมากนักคบแบบให้คนเดาว่ายังไง มีแฟนหรือไม่มีแฟนจะทำให้อยู่ยืดพระเอกนางเอกบางคนเปิดตัวมาลูกโตแล้วเหมือนตามดวง หรือไม่เปิดตัวว่าแฟนใช้คำว่าคนสนิทเพื่อนสนิทแบบนี้จะยืดกว่า แต่พฤติกรรมอะไรก็เป็นเหมือนคนรักกันก็ได้เพราะดูจากหน้าไพ่ความสัมพันธ์เรื่องราวยังดี หน้าไพ่ไม่ได้แย่